เข้าสู่ข่าวติดปากนะครับพูดถึงคำว่าวิกฤตกันหน่อยฮะในวิกฤตนะฮะยังมีโอกาสเป็นประโยคที่เป็นจริงเสมอนะครับอย่างแขกรับเชิญของเราในวันนี้ฮะจากนักธุรกิจฮะเจ้าของตลาดนะเคยเป็นหนี้เป็นสินฮะกว่า
อาจริงๆนะ
สิบ ล้านบาท วันนี้นอกจากจะพลิกวิกฤต
อา
หมดหนี้หมดสินแล้วนะฮะยังสามารถทำกำไรฮะน้องเอ๋ย
ค่ะ จริงเหรอ?
ได้ถึงพันล้านด้วยนะฮะก็เลยมาทำธุรกิจออนไลน์น่าสนใจไม่น้อยทีเดียวครับว่าทำไมเธอถึงประสบความสำเร็จฮะวันนี้ฮะเราจะมาพูดคุยกับเธอครับขอต้อนรับครูโน้ตทัชยาอภิรดาชัยเดชหรือครูโน้ตสอนออนไลน์พันล้านสวัสดีครับ
บ้า สวัสดีค่ะ คุณโน้ตค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครูโน้ตครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครูโน้ตนะฮะเห็นว่าก่อนหน้านี้เป็นเจ้าของตลาดด้วยดูเหมือนเป็นเจ้าของตลาดเนี่ยเงินมันต้องปังเงินมันต้องดีทำไมถึงมาเป็นหนี้ถึงสิบล้านนะครูโน้ตฮะ
อืม
ก็ตอนเป็นตลาดอะค่ะ เป็นตลาดเนี่ยมัน มันใช้เงินลงทุนสูงมาก ๆ แต่ว่า
ค่ะ
กว่ามันจะได้เงินนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะแบบใช้ระยะเวลานาน แล้วก็ต้องมีสายป่านที่มีเงินหมุนเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกัน แล้วในตอนนั้นด้วยความที่เราก็ไม่มีเงินทุน
ครับ
ไม่มีประสบการณ์ค่ะ มันก็เลยทำให้ เอ่อ ด้วยหลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ ปัจจัยค่ะ มันทำให้
ครับ
ค่ะ
เราค่อนข้างที่จะมีติดลบทุกเดือนเลย กลายเป็นแบบอยู่
โอ้โห
ๆ กลายเป็นติดลบ สิบ กว่าล้าน สองปี
เออ
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่าง แล้วอย่างทำมายังไงอะ ที่มาที่ไปถึงมาทำธุรกิจออนไลน์คะ ครูโน้ตคะ
ตอนนั้นเริ่มมองหามันเครียดน่ะค่ะ พอแฟนเริ่มเป็นหนี้ ใช่ไหมคะ
อืม
มันทำให้กลับมาจากตลาดปุ๊บ
ครับ
เขาก็เครียด พอเครียดเสร็จมันเกิดสภาวะวิกฤตปัญหาชีวิตคู่
ค่ะ
เราเลยมองหาว่าเอ๊ะ
อืม
จริง ๆ คู่เราไม่ได้เป็นปัญหานะ แต่ปัจจัยภายนอกธุรกิจต่างหากที่มันเป็นปัญหา เราก็เลยเริ่มมองหาว่ามันน่าจะต้องมี
ค่ะ
เอ่อ ช่องทางที่เราจะต้องหารายได้เพิ่ม เราก็เลยมองเห็นว่าใน
ครับ
ในเมื่อ สาม ปีที่แล้วอะค่ะ โลกของออนไลน์มีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นเยอะมาก ๆ เราเลยเริ่มเข้ามาศึกษาค่ะว่า
อืม
เอ๊ะ แล้วออนไลน์มันเป็นแบบไหนยังไง
ครับ
ค่ะ
ก็ได้ ได้ ได้มาเจออาจารย์ท่านหนึ่งอะค่ะ ของอาจารย์พอ ก็เลยทำให้
ครับ
เอ่อเราค่อย ๆ ไต่เต้าในการลงมือทำมาเรื่อย ๆ อะค่ะ ใช่
ค่ะ
ครับแล้วตอนนั้นพอทำปุ๊บความสำเร็จที่เห็นเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนที่เกิดขึ้นกับครูโน้ตนะมีอะไรบ้างฮะตอนนั้นนะ
ค่ะ เอ่อ พอทำมาเนี่ยแรก ๆ ก็เริ่มได้เดือนละ สามหมื่น สี่หมื่น จนมันกลายเป็นปัจจุบันค่ะ
อืม
ก็สามารถทำกำไรได้เฉลี่ยเดือนละประมาณ สามถึงสี่ ล้านบาทต่อเดือนเลย แล้วก็ทำยอดขายอะค่ะรวม
ค่ะ
ๆ ไป พันล้าน แล้ว ตอนเนี้ยสาม
โอ้โห
ปี แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ
อืม
มันด้วยความที่โน้ตอยู่ในระบบ Dropship Fulfillment นะคะ หรือว่าระบบที่ไม่ต้องสต๊อกของ ไม่ต้องแพ็กของ
ครับ
ก็เป็น พาร์ตเนอร์ กับ The iCon น่ะค่ะ เขาก็จะมีสินค้าให้เราขาย แล้วเขาก็จะมีปัญญาให้
อืม
ก็คือมีองค์ความรู้ให้ มีสินค้า มีปัญญา เป็นทั้งทุน เป็นทั้งปัญญาค่ะ มีโทรศัพท์มือถือ
โอ้โห
มีอินเทอร์เน็ต หาเงินในโลกของออนไลน์ได้แล้ว
ครับ
อืม
ก็ที่เหลือเป็นกำไรในอากาศล้วน ๆ เลยค่ะ ทั้ง
ครับ
บ้าน รถ แล้วก็ เอ่อ รวมถึงการท่องเที่ยวต่างประเทศต่าง ๆ ค่ะ
เมื่อกี้เห็นมีบ้านบ้านหลังใหญ่ด้วยนะครูโน้ตฮะ
ใช่ก็หนี้สองปี
เออ
มีบ้านจัดสรรหลังใหญ่ด้วยนะฮะ
อาใช่ๆแต่ ใช่ค่ะ ก็คือแต่งบ้านเนี่ย เฉพาะค่าแต่งบ้านก็ สิบ กว่าล้านแล้วค่ะ แล้วก็ตัวบ้านเองเนี่ย ก็แต่งในบ้านเนี่ยเอาไว้ทำออนไลน์โดยเฉพาะ ถ่ายรูปสวย ไลฟ์สดสวย ทำคอนเทนต์สวย
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ได้ Lamborghini มาคันหนึ่งด้วย
โอ้โฮ
ไม่คิดว่าจะมีซุปเปอร์คาร์ ก็มี
โอ้โ
โอ้โห
ซุปเปอร์คาร์เป็นรถในฝันอีก
ฮ
หนึ่ง คัน ค่ะ
ครับ
แต่
ประมาณนั้น <chuckles>
ค่ะ
ครับแล้วระหว่างธุรกิจการทำตลาดนะฮะที่ก่อนหน้านี้นะฮะกับธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันมีความแตกต่างกันไหมฮะ
อืม เออ
คือจริง ๆ มันก็เป็นการ จริง ๆ ออนไลน์เนี่ยมันเป็นการขายของบนแพลตฟอร์มที่เรียกว่า เฟซบุ๊ก ไอ จี Instagram มันเป็นการขาย
ครับ
เป็นการใช้พื้นที่ เป็นการที่แบบว่าคล้าย ข ต่างกัน เพราะว่าในออนไลน์เราไม่มี Fixed cost ไงคะ ไม่มีค่าเช่าไม่มีค่า
ครับ
ค่ะ
พนักงาน ไม่มีค่าน้ำค่าไฟ ไม่มี Fixed cost แล้วก็ด้วย ด้วยระบบที่โน้ตทำมันเป็นระบบใหม่ มัน เราไม่ต้องมาสต็อกของด้วย มันเลยกลายเป็นว่าตัว
ครับ
ตัวทำให้ที่เหลือมันคือกำไรหมด เราแค่มีความรู้
อืม
มีโทรศัพท์ มีอินเทอร์เน็ต เราทำเงินทำงานได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ครับ
หารายได้ได้แล้วใช่
แล้วอย่างงี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ฟังอยู่แบบนี้ เขาอยากจะเริ่ม เขาต้องทำยังไงอะคะ เขาจะเริ่มจากตรงไหน คุณโน้ตพอแนะนำได้ไหมคะ?
ค่ะ จริง ๆ ในโลกของออนไลน์เนี่ย มี คน มีตลาดอยู่ในนั้น มีคนอยู่ในนั้นประมาณ สี่สิบห้าสิบ ล้านคน
ค่ะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าสำหรับการที่อยากเริ่มต้นน่ะค่ะ ตอนนี้โน้ตเปิดคอร์สเรียนเนาะ เปิดมาประมาณเกือบ เก้าสิบ รุ่นแล้ว รุ่นหนึ่งจะมีคนเรียนประมาณ
ครับ
สี่พันถึงห้าพัน คน แสนกว่า
โอ้โฮ
ครับ
คนแล้วค่ะ จะเป็น ห้า วัน ห้า คอร์สออนไลน์มืออาชีพ ใช่ เราจะมีเรียนตั้งแต่ในเรื่องของการรู้จักการใช้เฟซบุ๊ก
ค่ะ
การปรับโพรไฟล์ การ modify หน้าร้านนะคะ การทำคอนเทนต์
ครับ
การตัดแต่งคลิป การปั้นเพจโฆษณาในเฟซบุ๊กด้วย แล้วก็ยังจะมีในเรื่องของเทคนิคการยิง Ad โฆษณา เพื่อที่จะนำพาเราไปหาลูกค้าได้ในโลกของออนไลน์ค่ะ
อืม
ก็ ห้า วันเนี้ยค่ะ เป็น ห้า วันที่ต้องบอกว่าเรียนวันละ สอง ชั่วโมงเต็มเลย แล้วก็
ครับ
เอ่อ ตกเฉลี่ยค่ะ วันหนึ่งเนี่ยโดยปกติถ้าเป็นที่อื่นจะขายกันอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท
โอ้โฮ
แต่ว่าสำหรับรายการนี้ค่ะ ก็
ค่ะ
ไม่ ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ สำหรับรายการนี้ก็จะให้แค่ ห้าสิบ ท่านแรกเนี่ยจะเป็นเก้าสิบเจ็ด
อืม
บาทค่ะ ตกเฉลี่ยวัน
โอ้โฮ
ครับ
ละ ยี่สิบ บาท
ครับ
ใช่
ลดเยอะมาก
อือหือ
แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ
ค่ะ
เราจะมีเป็นในเรื่องของครูพี่เลี้ยงนะคะ คอยสอนเราตลอดเลย
ค่ะ
แล้วมีกลุ่มปิดให้เรียนย้อนหลังได้ด้วย
ครับ
สำหรับ
ครับ
อืม
ใครก็ตามนะคะที่แบบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ตามที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะ ประมาณนั้น
อืม
โอ้โหนะครับ
ติดต่อกันได้เลย
ต้อง
ค่ะ
เนาะหมายเลขโทรศัพท์
ครับ
ก็ใช่ค่ะ add LINE เอ็นเอ็นหนึ่งเจ็ด
ศูนย์แปดสองสามสองห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์
แปด ค่ะ
ค่ะ
ครับอ่ะสุดท้ายครับอยากให้คุณโน้ตฝากไปถึงคุณผู้ชมที่สนใจหน่อยครับ
ค่ะ ก็ ก็ยอมรับและปรับตัวค่ะ ตอนนี้ออนไลน์มันเป็นทางรอดเนาะ มันไม่ใช่ทางเลือกค่ะ มันก็อยู่ที่เรานะคะ
ครับ
ทำ ทำบ่อย ๆ แล้วก็ให้โอกาสตัวเองในการเรียนรู้ก่อน ประมาณเนี้ยค่ะ
อ้อ
ครับเอาล่ะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครูโน้ตสอนออนไลน์พันล้านด้วยนะครับที่มาพูดคุยสิ่งดีๆให้กับเราด้วยนะครับสวัสดีครับครูโน้ตครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
ขอบคุณ
ค่
ะ
ครับขอบคุณครูโน้ตมากครับ
ะ อย่างที่ครูโน้ตบอกนะว่าตอนนี้ออนไลน์เป็นทางรอดแล้วไม่ใช่ทางเลือกค่ะ